ขยับไปดูที่ชลบุรีกันหน่อยนะฮะมีข่าวดีครับจากทางสวนนงนุชพัทยานะฮะได้จัดพิธีรับขวัญพลายบุญมากไม่แน่ใจที่ชื่อว่าบุญมากเนี่ยเป็นเพราะว่าสตอรี่ในช่วงของวันเกิดของเจ้าช้างตัวนี้หรือเปล่าเนื่องจากว่าตอนแรกตั้งแต่ถุงน้ำคร่ำแตกนะฮะใช้เวลากว่า2วันนะหลายคนเชื่อว่าน่าจะตายอยู่ในท้องแม่เรียบร้อยแต่ปรากฏว่ารอดออกมาได้นะกลายเป็นช้างเชือกที่4ของปีและเป็นช้างลำดับที่108ที่คลอดที่สวนนงนุชพัทยาแห่งนี้ครับ ที่ปางช้างสวนนงนุชพัทยาที่ชลบุรีนะครับนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาพร้อมด้วยพระครูเกษมกิติโสพลเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตร่วมเป็นประธานในพิธีเสริมสิริมงคลคล้องพวงมาลัยรับขวัญลูกช้างสมาชิกใหม่ล่าสุดเนี่ยที่เกิดจากแม่ช้างพังสาหร่ายอายุ 22 ปีและพ่อช้างพายหนิงหน่องนะฮะอายุ 27 ปีเป็นช้างเชือกที่ 4 ของปีและเป็นช้างที่คลอดที่สวนนงนุชพัทยาลำดับที่ 108 นะครับ
นี่เป็นภาพตอนที่กำลังคลอดนะครับโดยทางคุณกำพลเนี่ยได้ตั้งชื่อลูกช้างตัวล่าสุดนะครับว่าพลายบุญมากนะครับมีที่มาที่ไปนะครับเนื่องจากในวันที่
ครับ
18 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยแม่ช้างพังสาหร่ายเกิดถุงน้ำคร่ำแตกนะครับไหลออกมาพร้อมที่จะคลอดตามธรรมชาติแต่ปรากฏว่ายังไม่คลอดออกมานะครับผ่านไปถึงตั้ง 2 วันลูกช้างพลายบุญมากถึงจะคลอดออกมาเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทำให้สัตวแพทย์หลายคนเนี่ยกังวลนะครับเนื่องจากถุงน้ำคร่ำแตกไปแล้วสายสะดือขาดแล้วด้วยนะครับทำให้ลูกช้างมีโอกาสที่จะตายในท้องสูงมากซึ่งมีควานช้างและเจ้าหน้าที่ตอนนั้นก็ดูแลกันอย่างใกล้ชิดจนกระทั่งเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมเวลาประมาณเกือบตีหนึ่งลูกช้างก็คลอดออกมาแต่ว่าคลอดออกมาก็มีอาการที่น่าเป็นห่วงนะครับก็คือน้องออกมานิ่งอยู่นะครับทางเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าดูอาการอยู่ก็ได้เข้าไปพยุงตัวแล้วก็เช็ดตัวแล้วก็ทำให้น้องเนี่ยยืนขึ้นนะเข้าไปตรวจสอบดูแลความสมบูรณ์ของร่างกายเบื้องต้นทั้งลูกช้างและก็แม่ช้างมีสุขภาพที่แข็งแรงดีหลังจากตกลูกเป็นปกติทั้งคู่ครับ
พร้อมกันนี้ครับทางสวนนงนุชพัทยาได้จัดขบวนนางรำและก็โขลงช้างกว่า 50 เชือกเข้าร่วมในพิธีรับขวัญช้างน้อยซึ่งพิธีรับขวัญช้างที่กำเนิดใหม่ของปางช้างสวนนงนุชพัทยาถือเป็นประเพณีที่ดีงามที่ต้องจัดขึ้นเมื่อมีช้างคลอดใหม่ทุกเชือกเพราะช้างถือได้ว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยเบื้องต้นทางสวนนงนุชนะฮะได้จัดทีมสัตวแพทย์และควานช้างดูแลอย่างดีสำหรับปางช้างสวนนงนุชพัทยาครับได้รับหนังสือรับรองมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับปางช้างจากกรมปศุสัตว์และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะครับ